ได้แล้วครับนี่เอ้ยเนี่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 ยหมึกช็อตครับ ลองมึงก่อนมันว่ามันแซ่บเนาะ
บ้า
สดๆนะครับขึ้นมาแล้วก็ใส่น้ำจิ้มนี่ล่ะ
น้ำจิ้มสูตรเด็ด
วะ ลองเบิ่งเนาะสิคือบ่ล่ะเหรอเอ้าอืม
ยกไปหนูอีก มันเย็นมันสิ
ได้แซ่บบ่
อืม
งั้นนะ
หากินยากปานนี่เว้ย
อืม
บ่เสียบบ่เสียบเว้ยนี่บ่เสียบบ่ส่วนมาดิ
เออรสชาติมันดีแบบ
นี่
โอ้ย
รสชาติดีครับ มันกรอบ
บ่ข้าวเนาะ
กรอบกรอบ
มือกหอมมือหอมมือหอมนี่นี่จบไงนึงนี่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 อ๋อเอาถือไว้ถือไว้ถือไว้ติดตักเอา
โอ้
เร็ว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 
มันกำลังลืม
เร็วหยอดเร็ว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 หยอด
หนีเหรอ
ลงล่ะ
โอ้
ตายลูกเนี่ย
ได้เว้ย
นี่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 
เออ
เอ
ครับ
โถหนึ่งครึ่งโลเลย
อ
นี่บึกหอม
นี่
ตัวเอฟเลยมา
นี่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 
อืม อืมอืม
เออตัวเอฟเลย
เพิ่นมาเล่นไฟนะ เพิ่นมาเล่นไฟเอ้ยอย่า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 มาไกลเท่าไหร่ <laughs> เน้นพ่นนะครับ
พ่นออกบ่นั่น
นี่นี่เอาเอาเออนั่นแหละ
นี่บ่พ่นมึก โอ้มือดีเว้ย
นี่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 
มือแม่นมันตักได้วะ
เอาไว้สักก่อนหยอดเดี๋ยวเบิ่งมึงดูก่อนเอาเข้ามาใกล้ๆนะ
อืม
นี่ครับหมึก
มีหอม
หมึกหอมตัวใหญ่เลยครับตัวนี้
ตัวละโลครับ
โอ้โหดูครับเนี่ย
โอ้
โอ้โหครับอ่ะเอาหันหลังมาดิหันหันขาวๆมาดิอ่ะโอเคอ่ะอ่ะหมาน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 
เนาะ
ค้างไว้ค้างไว้
ค้างไว้
เออ
ค้างไว้แล้วครับ
คนหมาหน่อยเองเลยเว้ยไปเถอะ
ไปอีหื้อโอ
อือหื
้
อปลาหมึกครับหามาสดๆตอนนี้ก็ที่ที่ทำการนะครับทำการนี่แหละสดๆบนเรือนี่แหละนะครับอ่าบนเรือนี่แหละ
ตัวใหญ่เลย ได้เลยมึกมันออกแล้วบ่
นี่นะครับตัวนี้ก็สิหนักอยู่ประมาณเกือบครึ่งโลพุ่นแหละครับ
ผมว่าแต่เครื่องเกินเครื่อง
โอ้ตัวใหญ่ครับ
นั่นน่ะ
โอ้โหนี่นะฮะอ่า
จากเชฟมืออาชีพ
เชฟเพิ่นก็สิเฮ็ดสู่กินมื้อนี้
เชฟมืออาชีพ
สดๆนะครับ
เพิ่นขายอยู่หาดพัทยาเด้อเชฟเพิ่นนี่
อืม
ขาย
ถ้าเป็นตัวนี้นี่สิจักบาทอะเชฟ
ประมาณหกร้อยครับ
โอ้ปานนั้นบ่
หกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบครับ
คือสดๆเลยเนาะ
แม่นครับ
ไม่สด
นี่นะครับ
ไม่จากรถสดจากเรือไม่
นี่
มีไข่
ไม่ใช่
เห็นบ่ครับ
พร้อม
ไม่จาก
มีไข่พร้อม
รถสดจากทะเลนะ
อืม นี่ฮะ
เออโอ้โห
นี่คือของสดอีหลีนะครับ ของสด
ซอยเห็นกินแน่นี่
ๆ เอาซอยจุบ่
ซอยจุ
<laughs>
อ๋อ
เออ มีไข่พร้อม
ไข่ก็มี
ไข่ก็มีโอ้เป็นแต่แซ่บแต่ว่า
นะครับ อืม โอ้
อันนี้มึกมันนี่เอาทีมเอาอยู่บ่
ตัวใด
บีมัน
ดีก็บ่เอาแล้ว
เอาบ่
บ่แล้ว
เอาสิเอา
มีทะเลมันบ่ขมบ่
ดำเปื่อยเลยนี่
อ๋อ
นี่เด้อ
เออ
เนี่ย
บีมันติ
บีมันบี
บีมันขมอยู่บ่
บัว
บีขมคือบีงัวอยู่บ่
เนี่ยหวาน
หวาน
บีปลาหมึกหวาน
มีหวานบ่เขา
ฮ้วย
เอาท่าใส่ดำเปื่อยๆเลยเดี๋ยว
โอ้
อืม
โอ้ดีมือ
นั่นนะครับ
โอ้ยเอามาหยังนอนตัวนี้เนาะก็บ่กินให้มันเบิด
ว่าสิซอยเย็นนี่
เพิ่นว่า หั่นให้เพิ่นแหน่เพิ่นว่า
เออหั่นก็จังหั่นเนี่ยเอาไว้พูนน่ะ
ให้นะ บ่กินแม่นแล้วเด้อ
เออ
อืม
กินตัวใหญ่ๆมั้ยยัง
อืม
อีไข่มัน
นี่หมึกสดนะครับ
อืม
อืมนี่เดี๋ยวๆนี่ถ้าได้ตายอยู่
อืม
ก็แม่นเนี่ยว่าแม่น
คาโครง
ก็แม่ใหม่ๆหน่อยเนาะกินข้าวโคก
เนื้องัวก็คาโครง บ่มีถ้วยบ่ฮึ บ่มีจานใส่บ่ฮึ
นี่
<coughs>
นี่วัตถุแนว
เอาจานมาใส่
อืมอืม
ใส่น้ำจิ้มโลดนะ
เป็นไงบัด อ๋อ
<coughs>
โอ้ มึงมาเข้ามาให้เซ็ตมือ
อันนี้คือใส่ให้มันเป็นหยังนี่
ซับน้ำมันออก
ใส่น้ำมันออก
ซับน้ำเข้ม
อืม
เดี๋ยวมันสิเข้ม
โอ้ โอ้
อันนี้ถ้าบ่แม่นคนเรือนี่สิบ่รู้เดะครับ วิธีเฮ็ดต่างต่างนี่สิบ่รู้เลยนะครับ
อืม
ลอกหนังออก
เออ ลอกหนังพร้อม
เขาบ่มันเซฟประจำ ทะเล
อั่นผู้ท่ากินก็ท่าอยู่เดะเดี๋ยวนี้ นี่
โอ้
ผู้ท่าก็ท่าอยู่
ทาจมทากินอยู่
โอ้ยหิวเด้เดึกแล้ว
<laughs> โอ๊ย ผู้ท่าก็ท่าคักเดะอันนี้ <laughs>
เฮ้ยหิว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 
เลิกเลิกกับทาตัวของเขาหามาหาหามาสดๆเนาะหามาเองเด้ บ่แม่นแล่นไปซื้อตลาดเด้
อืม เนี่ย
เออ อะไรล่ะไม่จาก
มาจากเรือเออ
เรือบ่
อืม
ไม่จากทะเลสดจากทะเลไม่จากเรือโอ้ยพูดยังไง
ขึ้นจากทะเลเลยเด้นี่บ่แม่นใหม่จากรถสดจากทะเลเด้
เออ
อืม
ไม่จากรถสดจากทะเลมันเป็นยังไง
อืม
เอออันนั้นบ่แม่นอันนี้ อันนี้ใหม่จากเรือ
อ้าว
ยังไม่ถึงรถ
บ่
สด เออ ไอ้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 
สดอยู่ที่เรือนี่แหละ
บ่แม่น ตอน ตอนนี้มันทำในเรือเลยนะ นี่ ๆ ๆ สดสดในเรือเลยเนี่ย
เออทำในเรือ
ในเรือนี่เห็นบ่ครับนี่ ทางนี้ก็ นี่ในเรือเลยนะครับ เราเฮ็ดในเรือเลยนะครับ นี่ ๆ เห็นบ่ ทางพู้นคือฝั่งนะ ตอนนี้เรือก็เทียบฝั่งแล้วล่ะ แต่ว่าเราก็เลยมา
เออ
นั่งเฮ็ดอยู่เทิงเรือนี่ล่ะนะ อยากเห็นมัน ให้เห็นบรรยากาศครับ นั่นคือฝั่งนะ นะ เห็นบ่ครับฝั่ง บรรยากาศที่งาม สวยงามนะครับ สว่างไสวนะครับ
เออ
กินเหล้าไปนำเพิ่นว่า
มันมึกนี่นี่ก็มี
กับแก้มไปนำ
พี่โอ้ ตัวนี้ก็หมานครับ อืม
โอ
อันนี้คือ
้
เต็มถุงหนึ่งนี่
โอ้โฮ
เก็บไว้กิน มื้ออื่นมื้อฮื้อก็ได้
ตัวนี้ นี่ครับ
กินบ่เบิด
โอ
โอ้้
ย
ของสดครับ อ่ะ
ของสด
อิ ได้มาแต่ไสนี่
ตกเอาครับ
ตกเอาเนี่ยละ
ตกเอาเนี่ยละ
บ่
ใส่เบ็ดใส่เบ็ด
เออ
ไปใส่เบ็ดเอา
<coughs> โอ้ย นี่ก็สิมีนะครับ
ปลาอย่างก่อน
เชื่อมหมด
วาซาบิพร้อมนี่ครับนี่คือผู้มีพร้อมทุกอย่างเลยครับ
เออ โอ้
วาซาบิ อ่า
ถามว่า
วาซาบิเสร็จแล้วครับ
เออ
อืม บรรยากาศจั่งซี้นี่ครับ หายากเดะครับ น้อยคนนะครับสิได้มาพ้อกับบรรยากาศแบบนี้
โอ้ย
ถ้าบ่มา ถ้าบ่ได้มาทะเลนี่ก็สิบ่รู้เลยครับ เห็นบ่ครับ วาซาบิใส่แล้ว
ซาเล
อาหารญี่ปุ่นที่บอกว่าแซ่บแซ่บนะครับ สู้จั่งซี้บ่ได้ดอก นี่ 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 สู้นี่บ่ได้เลยนี่ครับ มันสดอีหลีนะครับ
นี่บ่
นี่แหล้ว นี่แหล้วนี่โอ้โฮ
นี่บ่โอ้คือเนื้อใสสะอาดแท้
ใสนะครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งขาวเลยนะครับเห็นบ่
ปิ้งเลย โอ้
อืม
ขาวโอ้ย
อันนี้มาจากไสเกาะนี่ มาจากไสเกาะ
มาแต่อัน
อันอิหยังเกาะ หนุ่ม หนุ่มอิหยังเกาะ
หนุ่ม หนุ่มห้วยจันลัน
หนุ่มหาดจรัญ
ห้วยจันลัน
<laughs> ได้จักตัวรึหนุ่มหาดจรัญมื้อนี้
หนุ่มห้วยจันลันได้สอง
สอง
กินเบิดแต่อยู่ห้วย
เออ <laughs> กินเบิดแต่อยู่ห้วยหนุ่มห้วยจรัญมานะครับ
กินเบิดแต่อยู่ห้วย เออ
อืม
มานี่มามามากินน้ำหมูเพิ่นออกหมูเพิ่นหมาน
<laughs>
หมูเพิ่นหมานหมึก
มาเที่ยวทะเลก็บ่ได้กินแบบนี้เด้อ
อืม
ต้องเอาลูกเอาเต้ามาไว้ทะเลนำเด้อเห็นมาซื้อเรือซื้อหยังอยู่ทะเลพี่
อืม
บรรยากาศแบบนี้หาเบิ่งได้ยาก หากินได้ยากครับ
คันบ่มีอีหลีมาติดต่อ
อืม
ไตยอดเด้อ
เดี๋ยวผม
ใส่หน่อย
อืมไตยอดพาไป
เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศนะครับ เห็นบ่ครับ ทางพู้นนะครับ ที่เห็นไฟสว่างสว่างอยู่พู้นคือเป็นถนน ถนนชายหาดพัทยานะครับ ล่ะ เราจอดอยู่นี่แล้วก็ ก็ ก็ใกล้กับถนนนี่ล่ะ บรรยากาศที่บอกว่า โอ้ สุดยอดมากนะครับ สุดยอดว่าพระเจ้าจอร์จพู้นล่ะเพิ่นว่า เนี่ยเห็นบ่ครับ เนี่ย อ่า เชฟกำลังนี่ครับ สับออกแล้วนะครับ ซับน้ำเค็มออก ห่อไว้ซับออกครับ ซับออกสิได้ให้มันจืดเนาะ
บอกดี มันก็มันมันบ่ได้เข้มดอกแค่เฮาเฮาแค่ซับออกให้มัน
ซับน้ำออก แห้ง
ให้มันแห้งให้มันบ่มี
สะอาด
อืมแห้งครับ
เมือก
บ่มีเมือกแล้วมันก็สิกรอบเนาะ
แม่น แม่นมันกรอบ
เอาน้ำแข็งบ่เชฟ
ดีกันดิ
น้ำแข็งก็มีเดะเชฟ
โอ้ยบ่เอาบ่เอาหนาวแล้วว่าซั่น
<laughs>
น้ำแข็งเพิ่น
อย่าปาก
อืม
เออ เห็นบ่ครับ
ไม่เท่าไหร่
เนี่ย ๆ เห็นบ่ครับ ยอด ยอดฉายไฟหนีไปนิดหนึ่งแหน่
ใส่บ่ได้
เออ อ่า บ่เหลียวบ่เห็นติ อาอา
เออเอาเอาสิเอา
เออนั่นเห็นบ่ครับ
บ่เห็นหุงเว้ย
อืม นี่นะครับ สิได้ชัดเจนนะ เพราะว่าเชฟนี่เพิ่นสิมีไฟประจำตัวของเพิ่นนะครับ
นี่นี่ไฟประจำตัว
คาดใส่หัวเพิ่นเออ
นี่
นั่นเห็นบ่
จะหุง
เอาจังซี่
น่ะ หุ่งเมาเลยครับ
หุงเมาเลยแหละ
อืม นี่ ถ้าเป็นงัวก็กินคาโครงนะครับ
อืม
แต่นี่มันเป็นปลาหมึก อืม
มันคาโค้ง
สิหากินได้ไสติ
กินคาเรือครับกินคาเรือ กินคาทะเลนี่ล่ะ เออ เห็นบ่ครับ นี่ ๆเบิ่ง
มื้อนี้มื้อนี้อั่น
ๆโอ้โฮ เป็นแว่น ๆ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  เป็นสายเลยครับ เห็นบ่
ใส่ปิ้ง
ใสกิ๊กเลยครับ พู้น
อือโถ่
ปัดโธ่ โอ้โฮ
โอ้บ่เสียแรงเว้ย
เออ
เหนื่อยแก้ว
บ่เสียแรงมาว่ะยังย้านบ่ได้กินอยู่เรานี่
อั่น บ่าวหัวจรัญน่ะ ไสของเจ้า
กินไปแล้ว
กินเบิดแล้วกินเบิดแต่อยู่พู้นอยู่ห้วยพู้นเออข้อยมากินนำหมู่เพิ่นเด้เย็นนี่
กินเบิดแล้ว
เกือบเกือบได้ลอยน้ำมา
<laughs>
กินได้ร้อยมามาเพิ่น
โอ๊ ย
เขาว่า
ตกบ่ได้
คันบ่ได้
ให้ลอยน้ำมาเอง
ตกบ่ได้บ่ได้กินว่าโอ้ยกูกูเซาเรือมาตั้งพันห้า
เออ
มึงสิให้กูกลับเมียได้จั่งใดให้กูลอยน้ำเมียว่าอืม
ตกบ่ได้อย่างนี้
ตกบ่ได้ก็ให้กูเมียนำแหน่ว่า
ไม่เมื่อแล้ว
กูได้สองบาทนี่
เออ
อืมเอ้ากูก็ให้สินบนเขาจั่งซี้ล่ะ
<laughs>
เออ <chuckles>
โอ้เออได้อยู่แนวนี้
<laughs>
<laughs> จั่งได้มานำเขา
จั่งใดมานำเขามึงว่ะ
โอ้ย
เอ้ามันมีมีหัวคิดอยู่มีกึ๋นอยู่
<chuckles>
เกือบแล้วเกือบได้ลอยน้ำมาเอง
โอ้ย
เออ
ลอยน้ำมากูจักสิไปขึ้นฝั่งได้แล้ว
อืม
เอาเนี่ยเห็นฟังอยู่พอวะ
แนมเห็นอยู่แล้ว
แนมเห็นอยู่ฝั่งนั้น
แล้วกูแล่นมาติ ขี่เรือมาความเร็วเท่าไหร่วะ
บ่เสียชื่อบ่เสียชื่อบ่เสียชื่อคือเพิ่นอยู่ อั่น ไอ้บ่าวจรัญนี่อยู่พู้นนี่คือระดับเซียนเนาะ
นักเสียนนักเสียน
เสี้ยนแล้วเสี้ยนห่างปลาซิ่วเขา
ระดับเซียน เออ
เสี้ยนปลาซิ่วเขาเลย
ยังไม่รู้
เอ่อ อั่น ถ้าเขา
ปลาซิ่วข้าวเออ
ถ้าสิเว้าให้บอกว่านี่คือเพิ่นเขาก็สิบอกว่า
อ่ะแจกอาวุธ
โอ้ย
หมูสนามจริง
นี่นี่
สิงห์สนามซ้อมพู้นเดะเขาว่า
นี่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 
บ่แม่นบ่
เออมีแล้วแนวแนว
เออ ครับ นี่นะครับ นี่ๆๆ อาๆๆลองเบิ่งลองเบิ่ง
โอ้มันต้องจังซี่แหม
กินวาซาบินี่
นี่ๆวาซาบินะครับ
เออ
วาซาบินะครับ วาซาบิสดสดนะครับ
เออ
บนเรือบรรยากาศนี่ผมให้เบิ่งนะครับ นี่คือสถานที่จริงนะ เห็นบ่ครับ เห็นบ่
โอ้
นี่
จักเสียบบ่เสียบ
ออกดังห่วยๆ
บู
ฮึ
อ่า
นี่เห็นบ่ครับ
เอาน้ำจิ้มลง
จิ้มสูตรเด็ด
นี่
มึงเด้อบาดเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผม
เนี่ย
เดี๋ยวผมสิชิมเบิ่งก่อนว่ามันจั่งใด
เออ
โอ๊ย วาซาบิอยู่พี้ตั่ว นี่วาซาบิอยู่พี้
นี่ว่าชาบแล้วบานนี่
นี่วาซาบินะครับ
กลายเป็นวาซาบิ
อืม ผมก็สิจิ้มนะครับ
กับ
อ
ซีฟู้ดื
ม เขาบอกว่าปีกมันกรอบครับ สิลองเบิ่งปีกครับ
บ่ต้องจิ้มหยังนี่
เฮ้ย
ถ้าจะกินหมึกหอมเนี่ย
ฮะ
มามา
กินสดๆเลยนี่นี่กินแบบนี้นี่
แม่นบ่
กินนี่เลยนี่เนี่ย
เฮ้ยมึงหอมมันต้อง
หอม
มึงหอมต้องหอมนี่
เนี่ยบ่ต้องจิ้มหยังเลยมันจะมีรส
มึงหอมมันนี่
มันจะมีรสชาติหวานของมัน
โอ้ยอ่ะ
อืม แม่นอีหลีป่ะ แม่นๆๆๆ
บ่ต้องบ่ต้องกินใส่หยังเลย
บ่ ปีกมันสิกรอบ
ปีกก็กรอบหวานคือกันปีก
ปีกกรอบ
ปีกนี่แห้งกรอบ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 เลยล่ะนี่แหละมันแพงย้อนเข้าหาอย่างยากนี่ล่ะมันก็แซ่บนำนะ
นี่นะครับ นี่ปีก เพิ่นว่าปีกมัน
จิ้มซีฟู้ดจักหน่อยเอาไข่มันใส่น้ำอ่ะ
ปีกขาวขาวนี่เห็นบ่ครับ ปีกเนี่ย
ไข่มันน่ะ
จิ้มมันสิมีวาซาบิแหน่นะครับ มีน้ำจิ้มแหน่ จิ้มนี่ล่ะน้ำ
เออเอาไข่หมึกผู้เดียวเลย <laughs> หมด
ฮะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
น้ำจิ้มไข่หมึก
อ
เอื
ม
อโอ้
มันได้ไข่หมึกไปพ่วงหนึ่ง
เออไปเดี๋ยวไปเอาไป
อืม
<laughs>
ฝาก
นี่เอาต้องแบบนี้บ่ต้องใส่ตะเกียบใส่มือจุ่มเอา
โอ้ย บู๊ย วาซาบิตัวนี้แหม จี๊ดถึงใจขนาดว่ะ <chuckles>
ของเขาดี
อืม อืม นี่ครับ
โอ้
วิถีชาวเรือ